สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาเช็คดวงกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนี้นะคะ ก่อนปีใหม่ ชีวิตของพวกคุณจะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ จะเกิดเหตุการณ์ดีๆอะไรบ้างในชีวิตของเรา ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนี้ เรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะขอเช็คให้ตรงนี้เลย ขอ ให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจดีๆนะคะ ส่งจิตส่งใจมาหาแม่หมอเนาะแล้วก็ ขอเช็คพลังงานสดเลยแล้วกันนะคะ ว่า คนที่กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ ภายในสิ้นปีนี้ดวงคุณจะเป็นยังไงคะ เดินหน้าต่อไพ่ขึ้นว่าเดินหน้าต่อสิ่งใดที่คุณทำและเป็นสิ่งที่ดีแล้วนั้นให้คุณทำต่อไปได้เลยนะคะให้ดำเนินหน้าทำต่อไปได้เลยนะคะ มันเป็นสิ่งบริสุทธิ์อะ มันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่คุณคิดถูกแล้วนะคะที่จะทำมันนะคะขอให้คุณเดินหน้าทำมันต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ อย่ายึดติดอย่ายึดติดอยู่กับที่อย่ายึดติดอยู่กับคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ คิดว่าตัวเองไปไม่ไหวหรอกอย่าไปคิดอย่างนั้นเราสามารถทำได้อะไรที่ดีๆที่จะสามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ให้ทำเลยนะคะไม่ต้องไปคิดว่าเราทำไม่ได้โยนความคิดนี้ทิ้งไปค่ะเราทำได้แน่นอนนะคะ ดวงจันทร์คุณเป็นคนมีสัมผัสพิเศษหรือเปล่าเอ่ยหรือว่ามีสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ มีสิ่งที่เป็นสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์คอย เขาเรียกว่าปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ขอดูต่อหน่อยค่ะ เพ่งพินิจ ถ้าใครที่แบบ ชอบสวดมนต์หรือไหว้พระหรือทำสมาธินะคะก็ให้ทำในช่วงนี้ได้นะจะส่งเสริมดวงของคุณให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะจะทำอะไรก็เจริญนะคะ เนี่ยฟ้าเปิดละ ฟ้าเปิด ฟ้าเปิดคุณจะทำอะไรทำได้เลยอย่างไพ่ใบแรกบอกเลยว่าให้เดินหน้าต่อนะคะดวงอาทิตย์นี่ เป็นแบบส่องแสงมาแล้วก็เทียบกับไพ่เดอะซันนะคะเป็นสิ่งที่แบบดีงามรอคุณอยู่รอที่จะแบบประสบความสำเร็จแบบ ในชีวิตให้คุณอยู่นะ พระพิฆเนศขึ้นคุณจะโชคดีหลังจากนี้พรใดที่คุณได้ขอกับพระพิฆเนศพรใดที่คุณได้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณท่านจะประทานพรนั้นให้คุณนะคะท่านจะประทานพรนั้นให้คุณให้คุณ สำเร็จประสบความสำเร็จนะในชีวิตนะคะ ขอดูต่อนะคะ อีก3ใบ คุณจะได้รับสิ่งใด หลังจากนี้ให้หมั่นทำบุญกรวดน้ำอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อเป็นการตัดกรรมกันนะคะตั้งแต่ตอนนี้เพื่อเป็นการเปิดทางให้คุณได้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ไพ่ดีทำดีแล้วทำต่อไปเยี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะกดไลค์ให้เลยกดไลค์ให้เลยเยี่ยมมากทำดีแล้วทำต่อไปนะคะอย่าลืมไปกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะไพ่ใบสุดท้ายขึ้นว่าหลุดพ้นนะคุณจะหลุดพ้นจากความจนคุณจะหลุดพ้นจากคำว่าไม่มีคุณจะหลุดพ้นจากคำว่าอุปสรรคสิ่งที่ทำไม่ได้สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยพญาครุฑมาช่วยแล้วนะคะเผื่อบางคนนับถือพญาครุฑอยู่ท่านช่วยคุณอยู่นะ ช่วยคุณให้หลุดพ้นจากอะไรที่มันแบบดึงคุณฉุดรั้งคุณไม่ให้คุณได้ไปดีไม่ให้คุณได้แบบก้าวหน้าคุณจะเจริญก้าวหน้านับตั้งแต่ ปีหน้าเป็นต้นไปชีวิตคุณเจริญขึ้นแน่นอนนะคะไม่มีคำว่าไม่มี ไม่มีคำว่าอับจนนะคะ ไม่ ชีวิตจะไม่พบกับคำว่าอับจนชีวิตจะไม่พบกับคำว่าไม่มีนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ รวยค่ะ รวยทำมาค้าขึ้นแน่นอน นะคะ ใครเห็นคลิปนี้ให้น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปเลยนะคะไม่ใช่ ทุกครั้งที่แม่หมอจะเปิดไพ่แล้วไพ่ดีๆขึ้นมาแบบนี้ทุกครั้งนะคะมันจะมีไพ่ร้ายขึ้นมาด้วยแต่เนี่ยเป็นไพ่ดีหมดเลยถือว่าเป็นพลังงานของคุณถือว่าเป็นดวงของคุณที่คุณดูอยู่นะตอนนี้ให้น้อมรับพลังงานนี้นะคะและกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆเพื่อเป็น วิทยาทานหรือให้เป็นบุญแก่เพื่อนๆให้น้อมรับ พลังงานดีๆนี้ไปด้วยกันสร้างบุญให้ตัวเองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็อย่าลืมทำความดีทำบุญนะคะตักบาตรกรวดน้ำสวดมนต์ไหว้พระ นะคะให้เป็นกิจเป็นนิจแก่ชีวิตนะคะแล้วชีวิตเราจะเจริญขึ้นเจริญขึ้นแน่นอนนะคะทุกคน